ณ วัดเชตวัน พระภิกษุกำลังสนทนากันเงียบๆ เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน พระเทวทัตพูดคำโกหก แล้วแผ่นดินสูบลงสู่อเวจีต่อหน้าต่อตา เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมา ได้ยินเสียงสนทนานั้น พระองค์ตรัสเพียงประโยคเดียวที่เงียบทั้งวัดลงในพริบตา ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่เพียงชาตินี้เท่านั้น แม้ในอดีตกาลอันไกลโพ้น เทวทัตก็เคยพูดมุสา และถูกแผ่นดินสูบเช่นเดียวกัน เรื่องราวเริ่มต้นในปฐมกัป เมื่อพระเจ้าอุปริจรราช กษัตริย์ผู้ทรงฤทธิ์ล่องนภา ปากหอมราวกลีบดอกบัว แต่โชคชะตากลับชักนำสู่ปลายทางที่ไม่มีใครคาดคิด
พระเจ้าอุปริจรราช ผู้เปี่ยมด้วยฤทธิ์สี่ประการ เหาะเหินกลางอากาศ เทพบุตรสี่ทิศเฝ้า แม้นลมหายใจยังหอมกลิ่นจันทร์ แต่แล้วเสียงหนึ่งจากอดีตดังขึ้นในใจเขา เมื่อเจ้าได้ครองราชย์ตั้งเรานะเป็นปุโรหิต แต่คำมั่นในอดีตชนกับความจริงในวันนี้ กัปปินปุโรหิตผู้ศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ และลูกชายเขาก็รับตำแหน่งแทน โกรกลัมพกะเสนอกับพระราชา โกหกเถิด บอกว่าข้าคือพี่ ท่านดาบสเป็นน้อง แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยน อีกเจ็ดวันพระราชาจะประกาศ ต่อหน้าฝูงชน คำโกหกคำแรกที่ไม่อาจถอนคืนได้อีกเลย เมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือน ไม่เคยมีใครเห็นมุสาวาทมาก่อน คำโกหกมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนกัน วันที่เจ็ดมาถึง ฝูงชนมารวมตัวเพื่อดูโกหกครั้งแรกของโลก ดาบสผู้ทรงฌานเหาะราปรากฏตรงหน้า ได้สอนพระราชา พระราชาที่พูดโกหกก็เหมือนทำลายธรรมะ เมื่อทำลายธรรมะก็เท่ากับทำลายตัวเองนั่นแหละ และเมื่อพระราชากล่าวคำโกหกครั้งแรก เทพบุตรทั้งสี่ทิ้งเขา กลิ่นปากกลายเป็นเน่าเหม็น เสียงฟ้าคำราม พลังหายวับ
ครั้งแล้วครั้งเล่า พระฤาษีวิงวอนให้พระราชากลับใจ แต่พระองค์ยังคงยืนยันในคำโกหกของตน และแล้ว แผ่นดินเริ่มสูบเขาทีละชั้น เหมือนความจริงที่ไล่ลบสิ่งลวงทุกตารางนิ้ว
และเมื่อคำโกหกครั้งที่เจ็ดหลุดออกจากปาก นั่นคือประตูสุดท้ายของกรรม แผ่นดินเปิดออก นรกอเวจี พุ่งไฟขึ้นจากเบื้องลึก พระราชาผู้เคยเหาะเหิน ถูกดูดกลืนไปทั้งเป็น พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า พระเจ้าเจติยราชในเรื่องนี้ ก็คือพระเทวทัตในชาตินี้ ส่วนกปิลฤาษีผู้เตือนด้วยธรรม ก็คือตถาคตนี้เอง